ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ฮานอยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับฮานอย จะ3ตัวแตกหรือไม่นะครับ ก็ตัววิ่งตัวรูดนะครับ แนวทางสูตรนะครับ ก็ไม่ทราบอย่างไรนะครับ ลงไป2วันไม่ผ่านนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ เตรียมประกาศจดเอานะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็สูตรก็คือสูตรนะครับลุงลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับพี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับ ก็มี4คู่3ชุด3ตัวนะครับ มีก็2ตัวมี4คู่นะครับ น่าจะแตกนะครับสำหรับวันนี้ ก็ลุงลงให้นะครับ แนวทางนะครับ เน้นๆนะครับช็อตเด็ดนะครับสำหรับวันนี้แนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้อง ลุงลงให้นะครับ ขอฝาก FC ผู้ติดตามด้วยนะครับ เขาจะล็อกหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็มาติดตาม ลงให้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็จะฟันธงให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ3นอยนะครับ พิเศษ ปกติ VIP นะครับรูด7รูด4รูด9นะครับ พี่น้อง371นะครับ739 543นะครับ3ตัวแตกสำหรับวันนี้นะครับ7117นะครับ9339 4334 4994นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับลุงลองให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับลุงลงให้นะครับ พี่น้องฝากกันไว้ด้วยนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็น ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เป็นสถิตินะครับ แบ่งปันเท่านั้น ผมฝากกันไว้นะครับลุงต้องทำงานนะครับ ซ่อมรถนะครับ ก็เลยฝากพี่น้องนะครับ ผู้ add ไลน์คอมเมนต์นะครับทำไมลงไม่ได้ลงนะครับลุงลงนะครับ แต่ลงให้เขาไม่ผ่านนะครับ YouTube ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็คือ ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แนวทางวันนี้ ฝากพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาดูนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับ FC ใต้คลิปคอมเมนต์ได้นะครับเข้ามา จะเข้าหรือไม่3ตัวแตกอะไรยังไงนะครับฝากมากับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้ <coughs> ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ ไม่ปักหมุดให้นะครับฟันธงที่4994 4334 9339นะครับสำหรับวันนี้7117นะครับ ก็ ประเด็นสำหรับวันนี้นะครับ ตัววิ่งตัวรูดเน้นๆนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับ3นอยนะครับพี่น้องตัววิ่งตัวรูดนะครับให้3นอยนะครับ ให้มากตัวนะครับ สูตรนี้จะไปต่อได้ไหมฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ ก็ลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้อง ฝากทุกท่านด้วยณที่นี้นะครับ สำหรับหวยใหญ่หวยรัฐบาลก็รอลุ้นกันต่อนะครับ จะล็อกอีกหรือไม่นะครับเด็ด แต่นะครับพี่น้องจะลงให้เหมือนเดิมนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าพี่น้องไม่ช่วยผมก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ขอความกรุณานะครับอย่าข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องแชร์วนไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตาม ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับการแบ่งปันนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับ ก็ลงให้นะครับแนวทางก็คือแนวทางนะครับสถิติก็คือสถิติ สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ก็เข้ามาทุกวันนะครับ ก็ไม่ได้ลงให้พี่น้องก็ ผมฝากด้วยนะครับลงไปแล้วแต่ไม่ผ่าน ก็ไม่ทราบอะไรยังไงนะครับ ทาง YouTube นะครับพี่น้อง กดมากมายเสียเหลือเกินนะครับขอฝาก FC ทุกท่านด้วย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็แนวทางนะครับฮานอยนะครับวันที่19แล้วนะครับวันที่18นะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ก็ฝากนะครับ สำหรับเรื่องเล่าก็จะหา เด็ดๆมาลงให้นะครับสำหรับลุงของเก่าสามชัยก็ขอฝากพี่น้องด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อจะได้ไปต่อนะครับ สำหรับวันนี้ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็ลงให้นะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้อง ก็มาติดตามนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นฮานอยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแคปหน้าจอนะครับ ฝากกันไว้นะครับขอพี่น้องจง ร่ำรวยก็แล้วกันนะครับพี่น้องรอลุ้นกันนะครับขอฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ พี่น้อง ก็มาติดตามนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ แคปกันไว้นะครับฝากกันไว้ FC ทุกท่านด้วย ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ครับ สามตัวแตกนะครับฮานอย พี่น้อง สวัสดีครับ ครับวันนี้มาซื้อรถใหม่ที่ขอนแก่นนะครับ ร้านขอนแก่นยานยนต์นะครับพี่น้องฝาก นี่ครับลุงของเก่านะครับมาซื้อรถนะครับที่ขอนแก่นยานยนต์นะครับ ช่วงนี้ก็ดึกนะครับ รถโตโยต้าวีทนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านนะครับ ตอนเย็นๆนะครับพี่น้องฝากกันไว้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง ที่ร้านก็มีประมาณนี้นะครับรถ ก็สวยงามนะครับราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ 500,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง7391งวดหน้านะครับ ถึง ฝาก FC ทุกท่านครับ นี่นะครับหมายเลขทะเบียนขอนแก่นกนนะครับ ครับครับ ทุกคน